สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่พุทธอุทยานถ้ำปาฏิหาริย์ นะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี่ ที่เขาเล่าลือกันว่าเป็นเมืองลับแล ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับวันนี้ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆตัววัด นะฮะ อยู่ใกล้ๆกับภาชนะใดนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้า ถ้ำปาฏิหาริย์นะครับนี่เดินมา ตรงนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็อากาศ หนาวนิดนึงอะ นี่จะมีทางลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกคนนะ นี่ทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก โอ้ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นฤาษีนะครับทุกคนนะ ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวถ้ำกันนะครับ อยู่ด้านล่างนี้ นี่ด้านนี้เป็นพญานาค นะครับ เขาเรียกว่าเป็นถ้ำมืดนะเป็นพระนามเดิมแต่โบราณ ปีพุทธศักราช 2528 ขนานนามเป็น ถ้ำปาฏิหาริย์แห่งเมืองลับแลนะครับ นี่นะครับทุกคนสาธุ ประกาศห้ามจุดธูปบริเวณถ้ำนะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านล่างนะครับ สาธุครับสาธุ โอ้บรรยากาศมืดมาก มีเสียงน้ำไหลด้วยนะครับ บรรยากาศภายในตัวถ้ำ กล้องก็จะมืดๆหน่อยนะครับทุกคน เขาว่าเป็นเมือง ลับแลนะครับที่สามารถ ทะลุไปยังประเทศลาวได้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านล่าง บรรยากาศด้านล่างมืดมากทุกคนมองไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์ พระผู้ใหญ่และญาติโยม นะนำไป ทำน้ำพุทธมนต์นะครับ ห้ามลงแช่จะอยู่ด้านล่างนี้ ต้องลงไปตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงน้ำด้วย เราก็จะ เข้ามาด้านในกันแล้วนะครับ นี่ด้านในบริเวณ ตัวถ้ำ ขออนุญาตนะครับ ห้ามญาติโยมนะเก็บก้อนหิน มาตั้งเรียงกัน ก็เป็นบริเวณด้านใน นะครับเข้ามาด้านใน อันนี้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โหด้านในกว้างมาก ก็ มาถึงด้านในตัวถ้ำกันแล้ว นี่นะ ตรงนี้ก็ ห้ามเข้านะครับทุกคนนะเขตอันตราย นะครับมีนะตรงนี้ ห้ามเข้านะครับ สุดแค่นี้นะมาได้สุดแค่นี้นี่ ถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ นะที่เชื่อกันว่าเป็นเมืองลับแลนะครับที่สามารถทะลุ ไปยังประเทศลาวได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ หลังจากที่ลงมา ข้างล่างถ้ำนะ บริเวณหน้าปากถ้ำก็จะเย็นนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีน้ำไหลนะครับ นะเขาเชื่อกันว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะ ตรงนี้ บันไดก็จะมี พญานาคนะสองตน นะครับซ้ายขวาเลย เดี๋ยวเราขึ้นกันแล้วนะครับ นี่บนถ้ำ อยู่ด้านบน
เดี๋ยวมาไปถ่ายตรงนี้ถ่ายตั้งหน่อยถ่ายก็ถ่าย มีคน ไปยืน
ยืนได้
ตรงกลางดิคะ
ฮะ
ยืนกลางดูของเท้าไหมอ่ะ
ถอดรองเท้าด้วยสิ ฮะ
เออนั่นแหละ
ถ้ำมืดจะใส่แว่นนะถ้ำมืดต้องใส่แว่น
เดี๋ยว ไปก่อนให้เขายืนไปก่อน
อ๋อใส่แว่นทั้งมืดเลย อืม
โอเคนะ เอา
โอเค
โอเคนะ นี่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ้ามือยังไม่ถ่าย
อันนี้ แห่งเมืองลับแล
เป็นพระนามเดินไปยืนตรงกลาง
เนี่ย
โอ้ปีพ.ศ.
จะมองเห็นไหมล่ะ
2528อ่ะ
ฮะ
ทางไป
เอา
วิหารเราห้า นะครับ วิหารร5อยู่ด้านนี้ นะครับ โห เมื่อกี้ขึ้นมาหอบเลยทุกคน <laughs> นะครับ เสียงหอบนิดนึง ซ้ายขวาก็จะเป็นป่านะครับ ร่มรื่นมาก โอ้ นี่นะครับ เป็นวิหารนะทุกคน นี่ก็จะเป็นลำธารนะครับ แต่ไม่มีน้ำเลยนะ นี่ ตัวนี้เป็นวิหารร5สงบเงียบมาก เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมมากเลยนะครับ นี่นะ วิหารร5ด้านในนี้ อ๋อ นี่ ด้านในก็จะมีพระบรมรูป นะครับ คาถาดาบกายสิทธิ์ ตามนิมิตที่ได้เห็นมาร5มาลาวิภละ วิสัทธา คุณัฏฐานานาวิชา ยุธา สัจฉ มานายังยะ เวเสนะ ชินะ มาทานะ ตาตวะ พระคาถา พุทธเจ้าหลวงร5พระสยามินทละ โทวโลอิติ พุทธสังมิ อิติอละ หัง สัทธัสสะ กายังวลังพุทโธนะโม พุทธายะ ก็เป็น เสด็จพ่อร.5นะครับทุกคน ในหลวงรัชกาลที่5นะครับ ก็เป็น วิหารนะทุกคนนะ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ก็เดินตามทางกันไปเรื่อยๆ จะมีทางขึ้นอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ก็จะไปหลายๆที่นะครับอัปเดต นะครับสถานที่ นะวัดวาอารามนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันนะเผื่อใครได้มีโอกาสนะ แวะเวียนมานะครับ จะมีทางขึ้นตรงนี้ นี่เลย ขึ้นมาด้านบนกันแล้ว ก็เป็นพุทธยาน นะครับถ้ำปาฏิหาริย์ นะครับที่ พาทุกคนมาได้รับชมกัน โอ้ บรรยากาศรอบๆวัด ก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับ วัดถ้ำปาฏิหาริย์มาเที่ยวกันได้ นะครับ อยู่ใกล้ๆผาชนะใด นะครับ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ